สวัสดีคนมาทุกคนนะครับอยู่ผมล็อกเนนะครับในกินชีนอิมแพ็กวันนี้นะครับก็เป็นวันที่รอกันมาเดินนานกับการที่เราจะมาเปิดย้ายนั่นเองเสียงเสียงดูเหนื่อยเนี่ยมันเป็นมันแบเป็นเวลาที่เช้ามาก ตื่นมาตอนเชา้ามารับลมรับยาเอกและเนี่ยผมมีเห็นว่าผมมีการอยู่นะเพราะว่าไอตอนที่แล้วบอกจะเปิดการอยู่อะ่ะแต่ว่าทำไมไม่มีชิปเปิดเพราะว่าผมเนี่ยคิดหนักมากเลยเว้ยว่าผมจะเปิดการอยู่หรือจะทุ่มทุนกับยาเอกดีแบบว่าทุ่มยาเอกให้แบบว่าซีสูงๆไปเลยอะไรเงี้ยเออแต่แบบ <c oughs> ด้วยความที่ผมเนี่ย ไม่มีไรเด่นด้วยเออผมไม่ได้เปิดไรเด่นนะเพราะว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะ่ะเออก็เลยไม่ได้เปิดนะก็เลยแบบย่าเอเ๋นอี่เป็นตัวละครที่เป็นตัวละครที่เหมือนด้วยแบบว่า,วาถ้าคุณไม่มีไรเด่นเนี่ยคุณก็คุณก็อาจจะเล่นย่าเอ๋้ไม่เต็มประสิทธิภาพว่าถ้าเกิดเราเปิดเสียเยอะไปก็อาจจะไม่ดีแล้วไม่ขึ้นอะไรของมันนี่เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลอะไรวะซึ่งใ่ญ่ที่เป็นตัวแรกในแบบ เนี่ยคือยาเอเนี่ยเป็นตัวที่ผมบอกว่าผมดีชอบดีไซน์มากเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์นี่สวยมากแต่ว่าคือชอบมากกว่าหูเต่าที่เป็นตัวเวดัมหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่ยาเอเนี่ยมันเป็นตัวใส่ฟางไงแล้วผมก็เป็นเล่นทีมไฟฟ้าครับมันก็เลยแบบคิดหนักเหมือนกันเออก็จะเอาอยัางไงดีเล่นยังไงวะต้องทําแบบสามเหลี่ยมใช่ไหม,หมอโอ้ยอยู่เลยโอ้ยอันติีโคที้เลยอ่ะโคที้เลยครับ เรือตีโคตรที่เลยครับตายตายตายชัววิแต่เร็วเหมือนกันนะแต่มันหลอกครับเพราะว่าเพราะว่าในในนี้เนี่ยมันจะอัดเจ็บมันตีได้เร็วกว่าครับโอ้ยใหญ่เลยนี่อ๋อมันจะมันจะตีตามไกลเนาะไม่ว่าไม่รู้ว่าไหนมาก่อนนะครับคือผมไม่ได้ต้องตัวต้องตีเนาะโอ้ยมันแรงว่ะเฮ้ย การเป็นชอบแต่ตัวเวทนี่ผมก็แคอยากลองเล่นเหมือนกันเพราะผมไม่มีตัวเวทเล่นเลยนะเคยเล่นแต่หยาดเคยตอนนี้ออดิแยานเคยให้การอยู่มาแล้วนะครับโหเก่งนะแต่ว่าอันตีอ่ะมันมันชาร์จนานเว้ยอันตีมันใช้เก้าสิบคือพูดเนี่ยก็เหมือนแบบเออฉันไม่เปนะิดดีไหมแต่สุดท้ายก็เปิดอยู่ดีแหละแต่ว่าก็ก็กดกันก่อนก็กดกันก่อนเออเก้าสิบเนี่ยครับ คือในในทดสอบเนี่ยมันจะเพิ่มให้เราเก็บปันตีง่ายขึ้นนะครับเออคือเขาบอกว่ากลุ่มดาวสองเนี่ยมันจะดีมากนะเนี่ยมันดีมันเพิ่มขอบเขตการโจมตีนะครับนั่นแหละก็คือวันนี้อะไรที่พูดกันไปคือเราจะมาเปิดอาวุธแล้วก็เปิดอาวุธด้วยนะครับเออตอนแรกก็จะเปิดแบบสีสองบวกอาวุธแล้วก็นั่นแหละนะครับอาวุธเนี่ยครับแต่อาวุธมันดีมากเลยไงาประเด็นนะครับก็เลยแบบมันดีอยู่แล้วอะ มันเหมือนตอนตู้คูต่อที้ผมได้ดัามบบไไหมาเต็มไปหมดเลยเออแต่วันนี้เนี่ยเปิดย้ายซีศูนก่อนแล้วไปเปิดอาวุธแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดย่ยตอนต่อน,นะครับเออจริงๆมีนัดกววับคุณอาร์มยามาโต้กันบอกว่าจะไปเปิดด้วยกันนะครับแต่ว่าอะเรามาเปิดย้ายกันก่อนสักโลสักหนึ่งกันลันตี้แล้วกันอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ได้อัดนะเผื่อรอไว้แล้วแบบอดอัด เดี๋ยวค่อยไปเปิดอาวุธกันต่อตอนนั้นเลยกันครับมาเปิดใหญ่ใหญ่กันก่อนเลยนะครับไปกลระบุผ่าม่วงเนะนี่ยเรามีสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบหกเม็ดนะครับเนี่มันไม่ไปตกตรงน้ำนัาบอ,อกว่าออได้จากเคลวิจาวันมาแล้วก็มีร้อยแปดสิบได้สามสามโลนะครับไปเราเปิดกันก่อนนะครับหนึ่งการันตีก่อนแล้วดูเขาไปเปิดคุณอาร์มนะโอเคงั้นเรามาเปิดดีวกว่านะครับเดี๋ยวยวัจะพูดกันพอดีไปเปิดเลยลืมไปแต่ศูนย์นับสิบมาเลยแล้วกันมาครับ ไม่มาขา้าไปกันนี่ข้าดูไปโอ้สกีบิชิโอเฮ้ยข้ามตรงนี้ได้ด้วยขา้าไปโอ้เดียวหนะ้าได้เอ้ยไปไป,ไปต่อไปต่ออยากกันอยากขอแบบไม่การันตีทั้งรอบหนึ่งได้ไหมนี่ขา้ามโทรมาโอ้สี่สี่หนึ่ง การันตีทุกรอบเลยนะครับที่เปิดมาเดียเออเด๋ยวสามทิบวอเร็วมาเร็ว,เ,รวเอ,อ๊ยไม่ได้ไงข้ามเปิดเร็วไปวะแต่ลุนทีทละนี่มันช้าเนาะสี่สิบเพราะเรามีเยอะนะสี่สิบฮ้ยฮะอุ๊ยจื้จืจจ้ลาเวนโบ อีกครั้งแรกอะไรนี่แบบไม่ไม่ถึงการันตีแล้ว40เองอะเฮ้ยฆ่าไปสามดาวโทมะโทมะตกใจนึกว่าตัวอะไรนึกว่าดีลุกลุนลุน,ลน ประสบการ์ลุดเลดกลับาอีกครั้งนะครับเมื่อไรสี่สิบโลเองโอ้ยทำไมมันสีเยอะจังไม่เป็นไรลุดเลดเร็วๆเนาะมันเร็วอยู่เออต่อไปมาเลยมั้งเนี่ยมาเลยมั้งเออมามาแหละมาเลยแหละเชื่อปะ่ะมาเลยเว้ยนั่งไงเลยไปไหนเอ้ยสติงเลดไม่เคยมีด้วยอันนี้ไป มันมากาันตีอยู่แล้วอะไม่รู้จะมาตอนไหนสิบไอ้ยี่สิบอ,อะสามสิบไม่มาสี่สิบแล้วสี่สิบแล้วสี่สิบสี่สิบแล้วสี่สิบเนี่ยเมื่อกี้มานี้ต้องมาเว้ยห้าสิบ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 ก็มาไม่มาผมว่ากันตี หกสิบอ่ะกาลังตีแล้วไม่รุนละเออโอ้เจ็ดสิบอีกยี่สิบโลมาอ่ะเจ็ดสิบมาเลยตอนนี้เนี่ยเร็วเร็วเร็วนิดนึงก็ได้เนาองแปดสิบครับโอ้โทโถมาเยอะด้วยอ่ะเปิดไปเลยแล้วกันครับมันพอพอขอาวุธนปะวะเปิดมาเนี่ยเปิดไปก่อนไปนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วกันนะครับเจ็ดสิบเอ็ดไม่มา ที่เหลือไว้ให้อาวุธนะเกติบสองสุขก็เยอะก่าเดิมอยู่ดีเยอะกว่าไม่กันทีแต่ว่าได้เคยชิงแถมมาดีมั้งเจสามได้สายฟ้าสองตัวนะเจ็ดตีเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดหาเจ็ดห้ามาเจ็ท้าบเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดหกยังไม่มา เจ็ดเจ็ดเจ็อืมแปดอฮะยังไม่ไหวอย่าถึงเกนะ้าสิบนเจ็ดเก้ามาเหอะเออมาแล้วอีกมารู้ยแล้วตัวอะไรนี่ไงยาเอมิโกะร,รู้ยแล้วตัวอะไรอ่ะ เพชรโอเคนนเดี๋ยวอันนี้ไปเปิดไร์คุณอาร์มเลยนะครับอาวุธนะครับก็หวังว่าจะได้อันนี้นะเออลานขายไม่ได้มีแค่พันเก้านะยังมีแลกอันนี้ได้อยู่นะครับสี่สิบหกกูเยอะจังได้ซ้ำเยอะมั้งอันนี้เนี่ยอันนี้สี่สิบหกสี่สิบหกเดี๋ยวนะไปคูณก่อนเจ็ดสิบโลได้หนึ่งกัรันตีใช่ปะใช่ไหม มันถ้ามันเกิดสุดๆก็คือก็คือไม่ได้นะครับไวดอนดอนดูดีดนะครับแปดสิบครั้งแปดสิบครั้งถ้าเกิดสุดๆคือไม่ได้อนะ่ะเออถ้าเกิอสองยุมันได้สองอันนะอาวุธแล้วอันที่สามมันถึงจะได้จริงนะครับอย่างเศร้าถ้าเกิดสุดๆก็ไม่ได้วันนี้นะเดี๋ยวไปตามทําตามเพยก็น่าจะได้ั้งแพ่หนึ่งอนะ่ะแต่ว่านั่นแหละแต่ก็น่าจะได้แต่ขอรเร็วเถอะนะเดี๋ยวเจอกันงนี้ กลางลานม,ม,มาแฮมมาแฮมมาผมมาแล้วมาเปิดอาวุธกันต่อครับไปไหนล่ะมาครับเราเปิดดีกว่าเราปิดเสียงพุทธอาร์มไปก่อนแล้วกันนะว่ามาเปิดกันตัวอาวุธไปซิปเฮข้ามโดูดาบ ดาบเสียขีผมมีผมม,ผมมีกี่อัน <3 S 1> นะั่นแหละโอ้ยเอาไปเสียงซาระมาไปเอ๊ะสติงเล่ยมันอัปเดตนี่มันอัปเกรดในตู้อาวุธจริงอ่ะือเมื่อกี้ตู้ธรรมดาไอ้ได้ได้โอ้โหสติงเล่ยเยอะจังวะไปสามสิบต้องสี่สิบแล้วมั้งือสิสติงเล่ยสี่สิบเฮ้ยเยอะวะ่ะโอ้หมันเยอะจังวะ ห้าสิบมาเลยเขาเนี้ยเฮ้ยโอ้นี่เกลือแล้วเนะี่ยใกล้เจ็ดสิบนี่เริ่มเกลือนะหกสิบใช่ไหมามาเลยมาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลยเขาเ,าเ,าเ,าเนี้ยครับมามาอาวุธอะต้นคิดมัดนะครับนีอ่อันนี้มามาเลยเนะี่ยสีม่วงเหมือนกัน ดาบเขียวก็ไม่เป็นไรมั้งแต่อย่ามาเยอะนะครับมามาอะไรก็ได้เนี่ยโลแรกอ่ะโลสอ่ะค่อยลุ้นในทีนึงอะไรก็ได้ไม่สบายที่หอกโอ้ยอวัยเมื่อกี้หกสิบเจ็ดสิบป่ะสิบ มาเลยนี่แบบไม่กดข้ามไม่รีบเลยมาดาบเขียวตายแล้วนะเฮ้ยแต่ไม่ได้มันแค่นิดเดียวเนาะแค่สามสิบเองเมื่อกี้อ่าข้ามไปคนระับไม่ได้ละ <c oughs> เฮ้ยทอ็มไรค้าง <c oughs> โหลดอะไรไปเนะี่ย <c oughs> มีคนได้ยาเอกแล้วเปลี่ยน <c oughs> เปลี่ยนยาเอกไวนะ้แน่นอนเลยเมื่อกี้ก็เลยค้างนะครับเอ๊ะดาบเขียวย <c oughs> การตีแล้ว จะได้เลยว่ามันมันแบบมันก็ต้องอีกอีกหลายสิบโลนี่ว่ามาเร็วเเลยเอย้สิบฟิดมาไงวะมันน่าจะถึงมัง้งเฮ้ยยี่สิบเร็วเรครับโอ้ยได้หอกใหม่ครับเพิ่งได้เพิ่งเคยได้สูงสุดแล้วนะตอนนี้สามสิบก็คือการันตีแล้วเออแต่ว่ามันจะมาสี่สิบมาเฮอ่อมาเฮอ่อ ถ้ามาเดี๋ยวกดแถมตุ้เอให้ก่ะเดี๋ยวกดตุ้ยเอ๋เพิ่มเดี๋ยวกดตุ้ยเอ๋เพิ่มเลยไม่เ,ไมมเพชรไม่มีซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มขาดี่อันวะเนี่ยเดี๋ยวแลกเลยมาก่อนเกี่ยนสี่อันนะแลกมาสี่กับอีกหกอัน่ะ,อนอะเอามาหกอันก่อนเนี่ยแล้วแบบนี้นับดีไหมเพราะว่ามันแบบ มันเสียมันเสียกับเสียโอ้เกลือโอ้นี่ร์วิคนวิยาอีกแล้วมาดล้วในในในเขาว่างไงบ้างเนี่ยเขาเปิดอยู่นะครับมามันก็โอ้โหมันเกลือนะมันเกลือนะมันมันก็เกลืออยู่นะเริ่มเข้าเนื้อยอะไรอย่างนี้อ่ากำลังตีแล้วนะครับ เอามาคนเต็มหมดเลยมาอีกสิบโลหรือแลกให้หมดเลยดีกว่าสิบโลสุดท้ายนั่นต้องพูดภาษสุดท้ายดาย้วย,ยอายเกีมเอออายากะโอ้คข้ารู้ทั้งรู้ยังไงก็ได้อะนะมีข้ามไป อ่าไหนก็ไหนเปิดหน่อยแล้วกันนะครับสามสิบแปดโลป่ะให้ให้มาครับยายต่อมาเลยความอย่างเลยมายายมายายผมนี่จริงๆแล้วมันก็ ถือว่าเกลือประมาณแบบ13เปอร์เซ็นไหมเกือแบบเก้ยดิเกือประมาณแบบ80ซแล้วกันเพราะว่าไอ้สิไอ้ตอนเครื่องีกนั้น40โลไงและไอ้ตอนแต่ทู้วุฒเนี่ยมันการันตีเลยอะโอ้เยี่ยมต่อต่อต่อเรียร์เียรทีเลยไต่อเนียาดูเลยวกา90ิจะแรงไหมหวังว่าจะดอกมา20,000กว่าฟ้าผ่า ตอนแรกน่าจะหมนกว่าดอกหลังน่าจะหมดถ้าพอขวดเต็มก็น่าจะแรงกว่านี้น้าเมจดรวมน่าขึ้นแสนกว่าจุสมมดสิ้นุด เห้ยมันไลด์ออกไปตอนผมนี่เห็นนี่ไม่ตายงน้นนะแตกไปแล้วฮ้ยเหลือสองกระาย 저상좋다 <목소리도>